สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคุณลูซิเฟอร์นะครับ เดี๋ยวจะมาแจกโปรแกรม Auto Bot Chat Messenger นะครับ จาก UID นะครับ แล้วก็ Cookie จากนั้นนะครับให้เราไปที่ UID ก่อนนะครับ นี่คือกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องส่งข้อความนะครับ ก็ไปที่หานะครับ ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็
Keeps going through my head.
ไป เฟซนั้นๆนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่า UID อะไร อย่างเช่นผมเอาเฟซนี้ก็ UID นี้นะครับ ก็สามารถ Copy มาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็
Even know what to do.
วิธีหา Cookie นะครับ คุกกี้ก็ไปตรงไหนก็ได้นะครับของเฟซแล้วก็กด F12 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโคมนะครับ มันก็จะเด้งมาเลย แต่อันนี้ผมใช้ Google Edge ก็จะต้องกดOpen Dev Tool ก่อนนะครับ ก็กดไป ของคนจะอยู่ที่ Welcome นะครับ แล้วก็ให้กดมาที่ Network นะ แล้วกดตรงไหนก็ได้ของเฟซนะครับ กดไป ก็จะขึ้นตรงนี้มา ถ้าใครไม่ขึ้นให้กดตรงไหนอีกสักที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าขึ้นแล้วก็กดมาดูนะครับ ก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงนะครับ มองหาคำว่าคุกกี้ตรงนี้นะครับ คุกกี้ แล้วก็ Copy มาเลย Copy แล้วเราก็เอามาวางในไฟล์ได้เลยนะครับ วางเสร็จนะครับ เรามากำหนดนะครับ ข้อความได้นะครับ สามารถกำหนดได้เลย จากนั้นนะครับ ก็รันโปรแกรมนะครับ ที่สำคัญโปรแกรมไม่มีฝังหรือว่าโทรจันอะไรใด ๆ นะครับ ถ้าทำงานเสร็จแล้วมันก็จะออกเองนะครับ อันนี้มันคือมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ เลื่อนมาอย่างนี้ให้ดู แล้วก็รันขึ้นมาครับผม ปึ๊บ มาส่งแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาเห็นไหมจะมีข้อความเพิ่มขึ้นมา นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ โปรแกรมอื่นๆ ที่ผมมีนะครับ จะมี auto สมัครเฟซ auto like เพจ auto เลี้ยงเฟซ auto comment auto comment นะครับโทษที auto comment แล้วก็ auto comment เพจอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่า auto post อะไรก็สามารถทักเฟซนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะจ้างทำโปรแกรมอื่นก็สามารถทักเฟซนี้ได้เลย ก็ราคาไม่แรงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกเรื่อยๆนะ ก็ตามนี้ครับขอบคุณครับ